โอเค สวัสดีค่ะ ออยคนเดิมนะคะ ออย Autobest ที่นี่ของเราก็คือศูนย์รถยนต์ Autobest Car Center ของเราที่นี่นะคะอยู่ตลาด เป็นตลาดรถยนต์นะคะอายาลา ตรงนี้เราเปิดมาณวันนี้รวมก็ 4 ปีสำหรับตรงนี้ แต่ณวันนี้ออยจะมาแนะนำสินค้าของเรานะคะว่าตอนนี้ segment ของเราตอนนี้สำคัญที่สุดมีอะไรบ้าง ซึ่งย้ำเลยค่ะรถตู้ที่นี่จะหลักๆคือรถตู้ ตอนนี้ออยมีสินค้าออยแนะนำอยู่ก็คือ เป็นรถตู้ All New ปี 2023 นะคะ ตอนนี้มีรถอยู่ 3 คัน พร้อมที่จะให้ลูกค้าขับกลับบ้านได้เลย เป็นรถตู้ All New หน้ายาวนะคะ ปี 2023 แท้ belt 23 แผ่นเพจ 23 ทุกอย่าง 23 เป๊ะทั้งหมดนะคะ รถใหม่ไม่เพียง 7 กิโลเท่านั้น ไม่มีการเคลื่อนย้ายจากที่ไหน เหตุที่ขึ้น 7 กิโลเพราะว่าขับในสต็อกเท่านั้นนะคะ เราเอารถสไลด์ไปรับมาจากทางสต็อกให้ลูกค้าเลย ไม่ขอบอกที่มานะคะว่าเราได้ยังไง แต่ยืนยันว่าสามารถจัดแบบป้ายแดงได้โดยดาวน์ 25% เหมือนกันไม่มีดอกเบี้ยทำได้ แล้วก็สามารถจะใช้เงินดาวน์น้อยก็ทำได้ แต่ว่าจะเป็นจัดแบบ flat rate ของมือสองก็คือเป็นแบบรถยนต์ใช้แล้วนะคะ เราสามารถทำได้ทั้งสองแบบ ตรงนี้ของออยมีอยู่ 3 คัน มีสีขาว 1 คัน สีบรอนซ์ 2 คัน เป็นเกียร์ออโต้ทั้งหมดนะคะ รบกวนลูกค้านะคะ สนใจ inbox มาในเพจ Autobest ได้เลย หรือจะเป็น Line @Autobest ก็ได้เหมือนกัน ก็คือเป็น @Autobest ตรงตัวนะคะ AUTO แล้วก็ BEST @Autobest ค่ะ แล้วก็เบอร์มือถือสำหรับเรื่องรถตู้นะคะ ตอนนี้ออยจะใช้เป็น 083-814-8777 ค่ะ รถตอนนี้ยืนยันมีให้ลูกค้าพร้อมขับกลับบ้านไปทำงาน ไม่ต้องรอรถหลายเดือนค่ะ เป็นรถตู้ All New ปี 2023 แท้แน่นอนค่ะ ขอบคุณค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะคะ ลูกค้า สวัสดีค่ะ อันนี้เรามาพาชมภายในรถตู้ All New ปี 2023 กันนะคะ เชิญค่ะ ตัวนี้จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ ก็คือเกียร์อัตโนมัติ ตัวนี้พวงมาลัยนะคะ จะมีระบบแบบขอโทษค่ะ ระบบเบรก Airbag ABS มีครบสำหรับรุ่นนี้ Airbag มี 2 ลูกนะคะ แล้วก็ด้วยตัวเครื่องตัวนี้จะอยู่ที่ 2,002.8 ถ้าเราเรียกในศัพท์ของรถตู้นะคะ และตรงนี้ก็คือห้องเครื่องแล้วก็ของรายละเอียดของหน้ารถของเขานะคะ ก็มีระบบตามที่เราเห็นเลยค่ะ มีระบบกันลื่น มีระบบแอร์แล้วก็ระบบปรับต่างๆของตัวป้ายแดงจริงๆ อันนี้คือเป็นรถตู้ป้ายแดงโฉมปัจจุบันณวันนี้ค่ะ เราไปดูด้านหลังกันมาค่ะ เรามาดูภายในของรถตู้ All New ปี 2023 คันนี้กัน ตอนนี้ที่ออยนั่งอยู่เนี่ยจะเป็นเบาะนั่งข้างหน้าสุดของการทางขึ้นทางลงนะคะ นุ่มสะดวกสบายและยืนยันนะคะกลิ่นใหม่ยังอยู่ ในรถมีอะไรบ้างนะตอนนี้จะเป็นเบาะทั้งหมด 4 แถวนะคะ ก็คือ 3 3 3 3 ก็จะตกทั้งหมด 12 ที่นั่งนะตอนนี้รวมคนขับด้วย ทีนี้ในตัวรถของอันนี้มีอะไรบ้าง ออยบอกเลยค่ะ มันคือรถตู้ All New ปี 2023 เป็นรถตู้ All New ป้ายแดง ซึ่งตั้งแต่เรื่องเลย ตั้งแต่ภายนอกและระบบ เบรก ABS ถุงลมนิรภัยทุกอย่างมีครบ แล้วก็ตัวรถนะคะ ตัวนี้เป็นระบบ ตัวถังนิรภัย GOA นะคะ ก็คือง่ายๆ ผ่านการทดสอบมาหมดแล้ว แล้วมันก็คือรถตู้ All New ปี 2023 แอร์ตัวนี้ ออยจะไม่ได้เก่งเรื่องแอร์นะคะ ต้องบอกก่อนว่ารายละเอียดของตัวรถเนี่ยจะมีอีกเยอะ ถ้าอยากรู้หรือสนใจตรงไหน ออยรบกวนนะคะ inbox เข้ามาได้เลย หรือทักมาในเพจได้เลยนะคะ ขยับให้ดูว่านั่งสบายมาก ขาเราจะยืดได้เต็มที่ อันนี้เรา present ได้เลยว่าตัวนี้ก็คือโฉมปัจจุบันตัว 23 จดปี 23 ย้ำนะคะ มีรถเลย ขับออกกลับบ้านได้เลยค่ะ ไม่ต้องรอเหมือนป้ายแดงนะคะ ถ้าใครคิดว่าหารถไม่ได้ คิดถึงเรานะคะ Autobest ยินดีค่ะ โทรมาได้เลย 083-814-8777 โทรหาออยได้ตลอดเลยนะคะ นิดนึง 24 ชั่วโมง แต่ถ้าไม่รับเดี๋ยวโทรกลับนะคะ